ยูเอฟ่ายืนยันถือกำเนิดของฟุตบอลรายการใหม่ ชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ ยูฟ่า Europa Conference League เพิ่มทัวร์นาเมนต์ใหม่ขึ้นมา เปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้สโมสรจากชาติเล็กๆเนี่ยที่ไม่มีส่วนร่วมทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกได้มีพื้นที่ในการโชว์ศักยภาพของตัวเอง ได้มีตัวตนในฟุตบอลทั่วยุโรปบ้าง มันเหมือนเป็นแค่คำลวงของยูเอฟ่าหรือเปล่า
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับโดยผมจิตรกร ศรีคำเครือ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับสำหรับช่องของเราครับ Main Stand ครับ วันนี้มาไขความกระจ่างกันหน่อยครับ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะพอได้ยินชื่อของทัวร์นาเมนต์ใหม่ในศึกฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับ นั่นก็คือ ยูฟ่า Europa Conference League ซึ่งจะเริ่มแข่งขันกันในฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แต่ว่ามันก็ยังมีคำถามมากมายครับว่าไอ้รายการนี้มันเป็นยังไงนะฮะ มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ มีกติกาอย่างไร รวมถึงมีเป้าหมายหรือจุดประสงค์อย่างไร วันนี้ค่อยๆไล่เรียงไปพร้อมๆกันครับ จริงๆแล้วโปรเจกต์ Conference League เนี่ยเริ่มถูกพูดถึงมาตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันสิบห้า ครับ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยสมาชิกทั้ง ห้าสิบสี่ ชาตินะครับของยูฟ่าอนุมัติไฟเขียวครับให้มีรายการใหม่เกิดขึ้นเป็นถ้วยที่สามของศึกฟุตบอลทั่วยุโรปต้นเหตุง่ายๆเลยครับ คือถ้าย้อนกลับไปในช่วงตรงนั้นนะครับ ฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะครับ มีการเปิดเผยว่ามี ยี่สิบสี่ ชาติครับ ที่สามารถคว้าโควต้าในรอบคัดเลือกศึกแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็ยูโรปาลีกได้ แต่ไม่สามารถก้าวไปถึงรอบสุดท้าย หรือว่ารอบแบ่งกลุ่มได้ พูดง่ายๆคือในรอบแบ่งกลุ่มที่เราเห็นในการถ่ายทอดสดหรือติดตามข่าวสารเนี่ยนะครับ บรรดาชาติเล็กชาติน้อยถึง ยี่สิบเจ็ด ชาติครับ ที่ไม่มีส่วนร่วมเลยทั้ง ยี่สิบเจ็ด ชาตินั้นประกอบไปด้วย ยิบรอลตา ไอร์แลนด์เหนือ อาร์เมเนีย หมู่เกาะแฟโร อันดอรา เอสโตเนีย ซานมาริโน เวลส์ ไซปรัส สโลวีเนีย บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา มอนเตเนโกร มาซิโดเนีย มอลตา ไอซ์แลนด์ ฟินแลนด์ ลัตเวีย ลิทัวเนีย ไอร์แลนด์ โรมาเนีย บัลแกเรีย เซอร์เบีย ฮังการี จอร์เจีย สโลวาเกีย มอลโดวา และลักเซมเบิร์กครับนี่คือ ยี่สิบเจ็ด ชาติทั้งหมดครับ ที่ไม่มีส่วนร่วมในรอบสุดท้ายของทั่วยุโรปเลยครับ และมันตีความไปมากกว่านั้นก็คือครึ่งหนึ่งของชาติสมาชิกยูฟ่าเลยครับ ที่ไม่มีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นเนี่ย คอนเฟอเรนซ์ลีกจึงเป็นรายการใหม่ที่จะเข้ามา รองรับการผ่านเข้ารอบสุดท้ายของสโมสรจากประเทศขนาดเล็กนั่นเองครับเอาตรงนี้ก่อนเลยง่ายๆเลยครับเปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้สโมสรจากชาติเล็กๆเนี่ยได้มีตัวตนในฟุตบอลทั่วยุโรปบ้างซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะต้องเริ่มต้นในซีซั่นถัดมาก็คือประมาณปี สองพันสิบหก ครับแต่เนื่องจากปัญหาด้านลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดครับทำให้ต้องรอให้สัญญาฉบับเดิมเนี่ยหมดลงในปี สองพันสิบแปด ก่อนโปรเจกต์นี้จึงเป็นรูปเป็นร่างเข้ามาจนกระทั่งถึงเดือนธันวาคมครับปี สองพันสิบแปด ยูเอฟ่ายืนยันถือกำเนิดของฟุตบอลรายการใหม่ชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ ยูฟ่า Europa Conference League อย่างเป็นทางการครับ และในรูปแบบของมันนะครับในรอบคัดเลือกก็คล้ายๆกับ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกครับ คือจะถูกแบ่งเป็นสองสายหนึ่งก็คือเส้นทางหลักสองคือเส้นทางแชมเปี้ยนส์เส้นทางหลักก็คือการแข่งขันรอบคัดเลือกสำหรับทีมที่คว้าโควต้าจากการแข่งขันภายในประเทศครับก็คือลีกภายในประเทศของตัวเองนั่นเอง ทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดทีมครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มส่วนในเส้นทางแชมเปี้ยนส์คือรอบคัดเลือกสำหรับยี่สิบทีมที่ไม่ผ่านรอบคัดเลือกรอบแรกและรอบคัดเลือกเบื้องต้นจากแชมเปี้ยนส์ลีกรวมกับอีกห้าทีมที่ไม่ผ่านรอบคัดเลือกรอบสามจากยูโรปาลีกทั้งหมดยี่สิบห้าทีมครับซึ่งทั้งยี่สิบห้าทีมเนี่ยต้องมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งในเส้นทางแชมเปี้ยนส์นี่แหละครับเพื่อชิงตั๋วอีกห้าทีมสุดท้ายเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มของคอนเฟอเรนซ์ลีก ไปกันแบบช้าๆนะครับสำหรับตัวเลขตรงนี้ สิบเจ็ด ทีมจะมาจากเส้นทางหลักครับอีกห้าทีมจะมาจากเส้นทางแชมเปี้ยนส์รวมเป็นยี่สิบสองทีมยังเหลือโควต้าอีกสิบทีมครับเพื่อจะให้ครบจำนวนสามสิบสองทีมแล้วโควต้าอีกสิบทีมนั้นมาจากไหนจะมาจากทีมที่ตกรอบเพลย์ออฟยูโรปาลีกครับโดยอัตโนมัติทีมที่แพ้ในรอบเพลย์ออฟของยูโรปาลีกสิบทีมจะมารวมกับกลุ่มตรงนี้เบ็ดเสร็จทั้งหมดกลายเป็นสามสิบสองทีมเรียบร้อยครับอย่างไรก็ตามครับมันก็ยังมีข้อสงสัยครับว่าถ้าเป็นโมเดลแบบนี้มันจะแตกต่างอย่างไรกับสองถ้วยใหญ่เพราะว่าทีมที่คว้าตั๋วในรอบแบ่งกลุ่มส่วนใหญ่ก็มาจากสองรายการใหญ่อยู่แล้วทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกแถมเส้นทางแชมเปี้ยนส์เนี่ยนะครับก็การันตีโควต้าอีกห้าทีมจากการแข่งขันสองรายการใหญ่ก็คือทีมที่ตกรอบจากแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกแล้วจุดประสงค์เดิมล่ะที่บอกว่าจะเปิดโอกาสให้บรรดาทีมจากประเทศเล็กๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คำตอบตรงนี้ครับยูฟ่าก็พยายามแก้ไขให้มันสมดุลที่สุดด้วยการมอบโควต้ารอบคัดเลือกส่วนใหญ่นะครับให้แก่ประเทศขนาดเล็กจำแนกให้มันแบบละเอียดก็คือชาติสมาชิกที่มีอันดับค่าสัมประสิทธิ์ลำดับที่ สิบหกถึงห้าสิบ ครับจะได้โควต้ารอบคัดเลือกประเทศละสามทีมอันดับ สิบหกถึงห้าสิบ เนี่ยนะฮะที่เป็นชาติขนาดเล็กเนี่ยเอาไปเลยชาติละสามทีมเพื่อมาเล่นในรอบคัดเลือกลำดับที่ หกถึงสิบห้า และ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า จะได้โควต้ารอบคัดเลือกสองทีมครับส่วนลำดับที่ หนึ่งถึงห้า ก็คือห้าลีกใหญ่ของยุโรปนั่นแหละครับพรีเมียร์ลีกลาลิก้ากันโช บุนเดสลีกา ลีกเอิง ห้า ลีกใหญ่จาก ห้า ประเทศจะได้โควต้าในรอบคัดเลือกเพียงแค่ชาติละ หนึ่ง ทีมครับ ลดหลั่นกันมาแบบนี้ ซึ่งทางยูเอฟ่ามองว่าการไม่การันตีพื้นที่ในรอบแบ่งกลุ่มให้กับสโมสรจากชาติใหญ่ มันจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับทีมฟุตบอลจากประเทศขนาดเล็กได้มากขึ้นครับ อย่างไรก็ตามครับ ห้า ทีมจาก ห้า ลีกใหญ่เนี่ยนะฮะ จะเริ่มต้นแข่งขันก็คือในรอบเพลย์ออฟเลย หมายความว่าชนะในรอบเพลย์ออฟก็เข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้เลยครับ ซึ่งถ้าพูดตามตรงมันก็เหมือนแทบจะการันตีอยู่แล้วครับ ว่าโอกาสในการเข้ารอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมันมีสูงอยู่แล้วสำหรับทีมใหญ่ ดังนั้นทีมฟุตบอลจากชาติขนาดเล็กเนี่ยที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อเข้าไปถึงรอบสุดท้ายหรือรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับจะเหลือโควต้าแบบถ้าเรานับกันแบบตัวกลมก็คือ สิบสอง ที่นั่งเท่านั้นครับกฎกติกาเป็นอย่างไรก็คือรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแบ่งเป็น แปด กลุ่มครับกลุ่มละ สี่ ทีม จากนั้นก็เข้าสู่รอบน็อกเอาท์เบื้องต้น รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย รอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ แต่จุดที่ หลายๆคนสงสัยนะครับก็คือไอ้คำว่ารอบน็อกเอาท์เบื้องต้นนี่แหละมันคืออะไรมันเป็นกฎกติกาใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาครับโดยอันดับสองของรอบแบ่งกลุ่มในคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยจะยังไม่ได้สิทธิ์ในการเข้ารอบน็อกเอาท์โดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่าจะต้องไปแข่งกับอีกแปดทีมที่ตกมาจากยูโรปาลีกครับซึ่งไอ้แปดทีมที่ว่าเนี่ยก็คือทีมที่คว้าอันดับสามจากรอบแบ่งกลุ่มของยูโรปาลีกเอามาเพลย์ออฟกันก่อนครับเพื่อจะได้เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไปตรงนี้นี่ถือเป็นสิทธิพิเศษเลยนะครับของบรรดาทีมที่ตกมาจากยูโรปาลีกแน่นอนครับว่าซึ่งกฎกติกาตรงนี้ครับมันถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเพราะแทนที่จะเป็นสิทธิ์ของทีมจากชาติเล็กๆซึ่งคว้าอันดับสองของกลุ่มอยู่แล้วเนี่ยได้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยอัตโนมัติกลายว่าต้องกลับมาเพลย์ออฟอีกรอบหนึ่งกับทีมอันดับสามของแต่ละกลุ่มที่ตกมาจากยูโรปาลีกซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นทีมยักษ์ใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงถูกตั้งคำถามขึ้นมาครับว่าอ้าวแล้วสรุปแล้วจากจุดประสงค์อันแรกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะเปิดโอกาสให้บรรดาทีมชาติเล็กๆได้มีพื้นที่ในการโชว์ศักยภาพของตัวเองมันเหมือนเป็นแค่คำลวงของยูเอฟ่าหรือเปล่า เพราะสุดท้ายมันก็กลับมาที่เรื่องเพิ่มทัวร์นาเมนต์ใหม่ขึ้นมาเพื่อรายได้ที่มันมากขึ้นเพื่อผลประโยชน์ที่มันมากขึ้นเพราะถ้าเรามองกันให้มันชัดเจนนะครับไอการบอกว่าเปิดโอกาสเพิ่มโอกาสให้บรรดาสโมสรจากชาติเล็กๆเนี่ยมันก็แค่การันตีในรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นแหละครับส่วนตำแหน่งแชมป์หรือรอบน็อกเอาท์รอบลึกๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยบรรดาทีมใหญ่ที่มันตกมาจากสองถ้วยใหญ่ครับทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกก็ยังมีโอกาสมากกว่าอยู่ดีพร้อมที่จะก้าวไปถึงการเป็นแชมป์สิ่งเดียวที่คอนเฟอเรนซ์ลีกจะมอบให้กับทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันก็คือค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดครับซึ่งถ้าหากเข้าไปในเว็บไซต์ของ ยูฟ่า นะครับเราจะพบว่ารายการ Conference League เนี่ยถูกรวมอยู่ในการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดภายใต้สัญญาเดียวกับยูโรปาลีกก็คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สอง พันยี่สิบสี่ พูดง่ายๆคือมันเป็นการพ่วงเข้าไปเพื่อเป็นการขายแพ็คคู่ทั้งยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกถ้าจะซื้อยูโรปาลีกคุณต้องซื้อคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วย เป็นแพ็คคู่แบบนี้ครับถ้าให้พูดกันในชัดกว่านี้ก็คือมันเหมือนเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อเพิ่มมูลค่า ให้กับยูโรปาลีกนั่นเองครับการขายแบบแพ็คคู่เนี่ยมันเป็นแนวทางที่ที่ทางยูฟ่าเนี่ยใช้มาโดยตลอดอยู่แล้วครับหรือสัญญาฉบับล่าสุดเนี่ยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะถูกขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดคู่กับยูฟ่าซูเปอร์คัพและการเข้ามาของคอนเฟอเรนซ์ลีกก็จะถูกขายแพ็คคู่ร่วมกับยูโรปาลีกครับแน่นอนครับค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดก็จะสูงขึ้นเพราะมีสองรายการ เพิ่มมูลค่ามากขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมโควต้าส่วนใหญ่จึงเป็นทีมที่ตกมาจากยูโรปาลีกครับเพราะทางยูฟ่าก็ต้องการดึงทีมจากรายการที่ใหญ่กว่าเข้ามาเป็นตัวชูโรงหรือเป็นการเพิ่มเรตติ้งนั่นเองครับสุดท้ายแล้วโอกาสของทีมที่จะก้าวไปถึงแชมป์บางทีมันก็วนเวียนอยู่ที่เดิมแหละครับก็เป็นทีมจากบรรดาชาติบิ๊กเนมทั้งหลายแหละหรือเอาตัวอย่างจากยูโรปาลีกเป็นตัวตั้งก็ได้ครับสิบปีหลังสุดครับทีมที่คว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาจากแค่สองชาติเท่านั้นครับก็คือสเปนกับอังกฤษอันนี้ก็คือเป็นเคสตัวอย่างที่เราเห็นชัดเจนซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นกับ ยูฟ่า ยูโรปา คอนเฟอเรนซ์ ลีกเพราะสุดท้ายสิ่งที่มันจะได้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเม็ดเงินจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนี่แหละครับที่จะถูกจัดสรรปันส่วนให้กับบรรดาชาติเล็กมากขึ้นซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดด้วยซ้ำไปครับกับโลกลูกหนังทุนนิยมในยุคปัจจุบันนี้เพราะบางทีเราอาจจะต้องยอมรับครับว่าไอการจะไปใฝ่ฝันถึงการเป็นแชมป์ของบรรดาสโมสรจากชาติเล็กๆเนี่ยมันสูงเกินไปครับแต่การเข้าร่วมแล้วได้รับเงินมากขึ้นได้รับส่วนแบ่งมากขึ้นแค่นี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่พวกเขายอมรับได้เท่านั้นแหละครับส่วนรายการนี้ก่อตั้งขึ้นมาแล้วซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทางยูฟ่าพยายามสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนอันนี้ต้องติดตามกันซีซั่นหน้าเป็นต้นไปได้เห็นแน่ๆครับ ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ไล่เรียงกันมาอาจจะมีจุดที่พยายามนึกตามหรืองุนงงอยู่บ้างนะครับแต่พยายามจะทำให้มันเรียบง่ายหรือย่อยง่ายที่สุดนะฮะคิดเห็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกได้ครับกับรายการใหม่ของทางยูฟ่าที่เราจะได้เห็นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับฝากไว้ตรงนี้ด้วยส่วนช่องทางอื่นๆนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram รวมช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast